เพิ่น 70
โอ้ 70 คักๆ เนาะ
ตอนเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
แนมเห็น
ตอนเพิ่นตาย วันนี้จุดขอเพิ่นได้ 4
400
จ้ะ
สวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์นาคี มื้อนี้มาฮอดวัดพระอาจารย์สงวนนะคะ มื้อวานนี้มา ขึ้นมาเทิงภูเนาะค่ะ ก็อยากขาดแคลนเรื่องเสบียงอาหาร ทางช่องก็เลยซื้อผักซื้อหยังมาถวายอาจารย์สงวนนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องเบิกทรัพย์นำเด้อค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้แอดก็ซื้อผักซื้อบักฮุ่งซื้อหยังมาไว้ให้อาจารย์เพิ่น เพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงภู เพิ่นก็หาขาดเสบียงอยู่ค่ะ ผู้ใดสนใจอยากร่วมก็ซื้อขึ้นมาถวายหลวงปู่ท่านได้เนาะค่ะเนาะ มากับโอปอพารวยค่ะมื้อนี้ ค่ะ ก็สิขนช่วยกันขึ้นไป หนักเติบเลยค่ะ รอบที่แล้วอันแก่ผักไปวัดอาจารย์นิรนามก็ออกทะเบียนรถอะค่ะนี่ รอบนี้ผู้ใดมักทะเบียนรถก็ซื้อเอาเนาะ เอฟซี ออกดีดีเลยค่ะนี่ อ่ะ ยังบักฮุ่งถุงหนึ่งค่ะ วันนี้พามาทำบุญนะคะ วันที่ 15 ก็สิพาเอาเลข เดี๋ยวอนุญาตขนผักขึ้นก่อนเนาะ
สวัสดีสายบุญสายบารมีนะครับผม ทุกท่านครับ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ได้ขึ้นมาสร้าง ขึ้นมาแปลงร่วมกันครับผม เดี๋ยวนี้อันนิมนต์อันพระอาจารย์รับศรัทธาญาติโยมซะก่อนเด้อครับ อันพวกอันใดที่จะถวายครูบาอาจารย์เอามาเทื่อเดียวเลยเด้อครับ พระอาจารย์เพิ่นน่ะบ่ได้พักผ่อนครับ ที่เพิ่นเทศน์ให้ฟังนี่ก็เพื่อที่จะล้างบาปล้างกรรมของเฮานะครับ เพราะว่าของคนแต่ละคนนี่มีบาปมีกรรมบ่คือกัน บางคนก็บาปกับพ่อ บาปกับแม่ บาปกับสิงสาราสัตว์ บางคนก็บาปกับเจ้ากรรมนายเวรจอง ซื้อจั่งใดก็บ่ถืก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้นะครับ อันนี้ก็อันใดสิ อันนี้ก็เอาขึ้นมาเด้อครับ น้ำเลี้ยงต่อขึ้นเลยครับ พระอาจารย์ ลูกขออนุญาต เพิ่นอยากถวายรองเท้า เพิ่นอยากเดินทางกลับมาบ้านครับ รับศรัทธาให้ลูกให้หลานเลยครับ เอาขึ้นมาหาครูบาอาจารย์พี้เด้อ จะได้กลับบ้านกลับซองเร็วๆ จะได้เดินทาง ผู้ใดสิอันนี้ เอาขึ้นมาหาพระอาจารย์เลย เอาขึ้นมา อันนี้ก็เอานี่แหละ เอาขึ้นพี้แหละ มาหาศรัทธาทั้งพี้ครับ พี่ผู้ใด อันใดมีชุดสังฆทานมีหยังบ่น้อ อันที่จะเดินทางก็เข้ามาทางพี้ อาจารย์ลูกนิมนต์รับอันให้เพิ่นแหน่ เพิ่นอยากเดินทางกลับมาบ้าน ให้เพิ่นได้สมความมุ่งมาดปรารถนาภายใน 3 เดือนเด้อ ครูบาอาจารย์ ให้ได้ย้ายกลับมาบ้าน ครับ ครับ กราบขอบคุณสายบุญสายบารมีนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็เหนื่อย เพราะว่าขึ้น ลูกนี่ก็ขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 13 เมษาครับ ขึ้นมาแล้วมื้อนี้นะก็เลยขอพ่อว่า ปู่เอ้ย ลูกชุดน่ะบ่มีแล้ว คิดว่าสิมานอนนำพ่อคืนเดียว บัดนี้น่ะได้อยู่ยาวเลย บัดนี้ฮอดวันที่ 15 ก็เลยมาเบิ่งห้อง มาเบิ่งหยัง ย้านเขาเอาไปจำนำซะดอก ย้านเขาเอาไปจำนำห้องบ้านเอาหยังไป ก็เลยไปเบิ่ง ก็เลยฟ้าวขึ้นมาซื้อของซื้อหยังจั่งซี้ครับ ขออนุโมทนาบุญ เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็ละลาย ละลายกรรม ละลายเวร เพราะว่าผู้ใดบ่ขึ้นมา บ่มีบุญ บ่มีบารมี ลูกถึงบอกว่าอยากให้ขึ้นมาสร้าง อยากให้ขึ้นมาเห็นจุดๆ ตรงนี้ ตรงนี้มันบ่มีหยัง ความสัปปายะ ความสะดวกสบายมันบ่มี ถามคือจั่งช่องยูทูบ เพิ่นก็กางเต็นท์นอน พระอาจารย์เพิ่นก็กางเต็นท์ ฝนตกก็ฝนตก มันสิไปลบ มันสิไปลบ
ซื้อตัวใดค่ะ
05
เฮ้ย
เฮ้ย
พุ่นเบิ่งพุ่นนะ
เสียง เสียง
เออเบิ่ง
โอ้ นี่ 85 ค่ะ โอ้ เลขดังอยู่เด้นี่ 485 เนาะ
ตามไหนเด้อ แล้วก่อน
เสี่ยงไว้ ไว้ให้เบิ่งซ้ำค่ะ
ว่าได้ ว่าได้ ว่าได้
อื่นจังเอา
เจ้แขกคือบ่เปิดเผยความลับ ตัวไปตัวแต่แต่เพื่อ
บ่ดอก ข่อยบ่แม่นคนตอแหลเด้อ ข่อยเว้าความ
แต่ว่าเว้าความจริง
ใช่ ข่อยเป็นคนมักเว้าความจริง คือถืกข่อยว่าถืก บ่ถืกข่อยว่าบ่
จริงอะนะ คือว่าบ่ตั๋วนะ
ตัวใดขายดีค่ะ
ตั๋วอีหลี ตั๋วเล่นที่ตั๋วอีหลีบ่
ตัวใด ตัวใดขายดี
เลข 8 กล้วย
ใส่ ใส่
อันนี้มันเป็น
เบิ่งนำแน่
เลข 3
อ๋อ เบิ่งนำแน่
เอ้า
ฝากเอฟซีนำ
ยูทูบน้องใหม่นี่
น้องใหม่บ่
ยูทูบน้องใหม่ค่ะ
เลข 8
มันคือน้องใหม่เด้อยูทูบ
ยูทูบน้องใหม่
เป็นจังไดเลขอันขันน้ำมนต์บ่เลข
เดี๋ยวข่อยสิให้พวกเจ้าเบิ่งย้อนหลังว่าขันน้ำมนต์
เออ อันเฮาตีเป็นตัวใด
ผมสิได้จักตัวเจ๊แขก
เจ๊แขก
โอ้ คนดังคือกันเด้นี่
แม่นบ่ค่ะ เจ๊แขกได้ตัวใดเนาะค่ะมื้อนี้
ขันน้ำมนต์ที่เฮาไปสวดมนต์ข้ามคืนเนี่ย คันติดตัวนี้ไว้หน่อยหนึ่ง ติดหางตัวนี้ไว้เป็น 05 คักๆ เลยเด้อเลข เยี่ยมเนาะ
งวดนี้บ่ค่ะ
บ่ บ่ บ่
โอ้ งวดก่อน งวดก่อน
นี่แหละ มันเป็น เบิ่งจังได๋คือ 95 เบิ่งจังได๋คือ 15 ที่จริงมันสิเป็น 05 ค่ะ ถ้าเฮาเอาบ่เป็นคือเนาะ เฮาบ่มาคิดปัญหาตัวนี้ แม่นอยู่เด้ จังหวัดเลย ไปสวดมนต์ข้ามคืน ไปสวดมนต์ข้ามคืนที่จังหวัดเลย
งวดนี้บ่ค่ะ
บ่ บ่ บ่
งวดที่แล้ว โอ้ งวดนี้ได้แล้วไป ฝันดีบ่งวดนี้
ฝันดีอยู่ค่ะ
เลขดังมันหลายอยู่เจ๊แขก
แม่น แต่ว่าข่อยบ่หลายตัวเด้ ข่อยว่าตัวใด
เจ๊แขกมักตัวใด
มักตัวนั้นแหละ โอ้ คันมักเขาเจ้าเอาไปเบิดแล้วตัวละ
เอ้า ติ
เออ
ตัวใดเนาะค่ะ
5335
5335
ก็ซื้อมา
4004 แล้วก็ 5115
โอ้ 4004 นี่ดังแฮงค่ะ
จ้า ข่อยจุดธูปได้
ดังแฮงค่ะเจ๊
เออ ข่อยจุดธูป ข่อยขอนำแม่ข่อย เทิงข่อยฝันเห็นโลงศพแล้วมันตรงกัน มันตรงกัน ข่อยก็เลยซื้อไปหั่นล่ะแม่ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
จุดธูปไหว้บรรพบุรุษข่อย
40 นี่ดังแฮง แม่นบ่ล่ะบ่
บ่ดังปานใดนะ 40
ดังค่ะ อันได้หลายตรงกันหลายอาจารย์ 40 อัน กับอีหยัง
แน่นอนเด้อ
รอแม่มาเบิ่ง แล้วมีตัวมักไว้อยู่ดอก
แม่คน มันได้จังซี่แม่น
โอ้ 400
จ้ะ
จุดธูปไหว้แม่
ว่าหัน เนาะ ออกอายุเพิ่น 70
โอ้ 70 คักๆ เนาะ
ตอนเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
แนม
ตอนเพิ่นตาย วันนี้จุดขอเพิ่นได้ 4
400
จ้ะ ไหว้มื้อสงกรานต์เมื่อวานนี้
ได้หลามาขายบ่
ได้ค่ะ
40
เลขแม่เขาออก เสียบ่ เขาเกิด
แม่นเบิดละติ 40 เพราะว่า
2483
เกลี้ยงแล้วค่ะ 40
8338 ออกคือพ่อปานนั้น 7007 ก็ออกคือพ่อปานนั้น วันที่ 16 กุมภา ขอเพิ่น
มันสิวันจกออกมาขายเหรอ
ได้ 16 กุมภาได้ 03 เลยเลขมันออก 603
โอ้
โอ้ย คือหันไปรีเบิ่งอยู่ผู้เดียวเห็นเนาะ ได้จัก
มีรีลูก อันนี้มีบ่ 40
บ่มี บ่มี ผม
บ่มีติ
ซื้อมาหันเขาเจ้า
ตัวใด
40 นั่นแหละ
บ่มีอยู่นี่ บ่มี มันบ่ได้เอา
อยู่นี่บ่มี
เพิ่นเอาไว้ในกระเป๋าเพิ่น 40
บ่มีดอก 40 ผมก็ซื้อบ่ได้ดอก
บ่ได้เอาไว้เด้อ
นี่ก็เบิดสิเป็นหมื่นแล้วนี่
40 นี่เบิดนะคะ
บ่รั่วอยู่
ผู้ใดซื้อได้หาซื้อเด้อ 40 ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ
พอเก่าอยู่
วันนี้พามาทำบุญกับอาจารย์สงวนนะคะ ขนผักขนหยังขึ้นมาเข้าโรงครัวค่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญก็ทักมาได้นะคะ
พอเก่าแต่กำลังรอแม่ก่อนมาพิจารณา
ผู้ใดสิอันบูชาตะกรุดก็มาหาทางลูกเด้อ เพราะว่าอันเนี้ย ผู้ใดสิมาบูชาตะกรุดก็มาหาทางลูก อาสาลิกา เด้อ ไปอยู่นำเขา พาเขาอัน ให้ไปเรียกเงินทองมาให้เขาเด้อ ตะกรุดสาลิกาเด้อ อย่าให้เขาจน อย่าให้เขาอันตกอับ ให้เขามีแต่มีเด้อ ไปฮ้องมาอยู่ไส เงินอยู่ไส ทองอยู่ไส ไปฮ้องมาให้เขา เขาค้าขายก็ให้เขามี เขาค้าขายก็ให้เขารวย บ่พอรวยก็ให้เขารวย เขารวยอยู่แล้วก็ให้เขารวยขึ้นๆ ไป ครับ ครับ
น้องดานออกมา
นั่งลงลูก นั่งลง พี่สงกรานต์นั่งลง
ครับ อ๋อครับ ครับ ใจเย็นๆ ครับ
อ๋อ แต่สารคาม
ฮะ อ๋อ ผมมาทำบุญครับ
อยู่รอบ